สวัสดีครับ
ตาเพื่อยืนหยัดในเกมให้ถึงที่สุด
เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ชมกันเมนต์ด่ากันได้
ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
หวัดดีหมาดำ หวัดดีซีซี หวัดดี เอ็ม เค เอ็ม เค เอส ไปไประวังระวังระวัง ระวัง เอ็ม เค ด้านขวาด้านขวา เอ็ม เค ระวัง ระวังระวังระวังเชี่ยเอาบอทไปเอาบอทไปเอาบอทไป เอ็ม เค เอาบอทไปเร็ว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  ขึ้นมาช่วยขึ้นมาช่วยมันมีสองตัวนี่เร็ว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  เร็วขึ้นมาช่วยหน่อย เอ็ม เค ตายซะบ่ ตายไปละบ่ เอ็ม เค กู ล้มไปแล้วล้มสองล้มสอง ล้มสองแล้วล้มสองแล้ว เอ็ม เค เอ็ม เค บักตุงตุงมันสิขึ้นแล้วบักนี่ขึ้นมาอีกแล้ว ยิงมันเอาเอามันให้ตายเอามันให้ตาย อันไง เก่งจัดไปจัดไป ใครโอ้ย เอ็ม เค ร่วงเป็นมะม่วงเป็นคนเอาหมาดำ เก่งมากหมาดำ เหมือนเดิมนะไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวัง
ไปตรงนั้น
ไปตรงไหน มาผิงไฟนี่มาผิงไฟมันหนาว ไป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  ไปไปไประวังหมาดำหมาดำระวัง ระวังเจอสวน นั่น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  ระวังระวัง ไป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  ไปไปไประวัง ไอ้เชี่ย ตายไปมึง บ่มีระเบิดนะ บ่มีระเบิด ถ้ามีระเบิดตายหมู่นี่นี่ มีระเบิดเนี่ยตายหมู่แถมตายตายไป เก่งมากเก่งมาก เอ็ม เค เจ๋งเจ๋ง ต้องอย่างนี้ คนหนึ่งยิง สองคนยิงกดคนหนึ่งเข้าอย่างเงี้ยโอ้ ใช่เลยใช่เลย เก่งเก่ง
ขอบคุณนะ
ระวังระวัง เอา เอามาระเบิด อืม เอา อี พี เพื่อน
ให้ทุกคนแล้ว
เอา อี พี เพื่อนไป ไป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  เอาเกาะด้วยไป เนียนเนียนไปเลย โดนไหม โดนสัก ไหม ไปไปไป โอ้โดนเจ้าของดึงถึกเจ้าของ ถึกเจ้าของถึกเจ้าของ ระวังระวังระวัง ระวังหมาดำระวัง เอ็ม เค ตุงตุงล้มแล้วตุงตุงล้มแล้ว ตุงตุงล้มแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ยตายไป เรียบร้อย เรียบร้อย ซีซี ซีซีเก่งมากซีซี เอาเอาเอาให้หมดเลย มีเท่าไหร่เอาให้หมด ปิดเกมปิดจ็อบไปเลย ปิดจ็อบไปเลย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เอาทุกคนสู้สู้สู้ปิดเกมเลยสี่ศูนย์ ปิดเกมไปเลยสี่ศูนย์ เอาปืนใกล้หน่อย ไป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  ไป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  รัวมิสุเขา ไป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 ระวังระวังระวัง ระวังหมาดำ หมาดำระวัง ตายไปโดนระเบิด ตายไป อืม ตายไป สู้สู้สู้ตายไป เพื่อนกูล้มแล้วเพื่อนกูล้มแล้ว ตายไป เชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบตาย เอาเอาเอา เจ็ดสิบหก เอาล้ม เอา ตาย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 ตัวเหม็น
First blood.
กินตัวแรง พวกกินตัวแรงนี่เหม็นเหม็นเนี่ย อืมเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Double kill.
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย หมาดำ เก่งมาก อ้าวตาย
ขอบคุณนะ
ไปไปไปขอพันยาก่อน ระวังระวัง พันยาไว้พันยาไว้ วงบีบวงบีบ วงบีบวงบีบ ไหนล่ะ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ระวังระวัง เอ็ม เค อยู่ฝั่งนู้น ใครล่วงอ่ะ C สาม C C C นี่ไง นะ
Double kill.
นี่ไงมึง โอ้ยเชี่ยเอ้ย
Triple kill.
เก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคน เก่งเก่งเก่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่าให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปใครได้ เอ็ม วี พี ใครได้ เอ็ม วี พี หมาดำอ่ะ ใช่หมาดำไหมอ่าหมาดำจริงๆด้วย ไปโดดร่มไหม ไป ไปโดดร่มไปโดดร่ม ไปโดดร่มไปโดดร่มกัน ไปโดดร่มกันไปโดดร่มกัน โดดลมโดดลมโดดลม โดดล่มโดดล่มโดดล่ม ไปโดดล่มไปโดดล่มไปโดดล่ม ไปไปไป อ่ะ ยี่สิบวิ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูด ให้ด้วยคอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่าให้ด้วยนะครับ โอ้ยลาย ต้องไปสักใหม่แล้วเนี่ย เลือนขนาดนี้ มันเลือนมากเลยนะลายสัก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ลายมัน
สู้อย่างมีสไตล์
เลือนชิบหาย ลงไหนดี ไปโรงเรียนไปโรงเรียน ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียน ไปโรงเรียนที่มีหัวใจ ไปโรงเรียนที่มีหัวใจ ไปเอาบัตรไปเอาบัตรชุบชีวิตก่อน ต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว หลังๆมาแม่งตึงกัน ไม่มีเวลาเก็บ ไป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  เสื้อแมว ถ้าได้แม็กซิบเนี่ยมึงตายแล้ว คือพ้นระยะไปแล้ว ยิงไม่โดนแล้ว เอ้า มาจากไหนนี่ ไปไปไปกระสุนหมดพอดี ตามเข้าไปตามเข้าไป ตามพนักงานส่งของไปเอาไหม แล้วก็จะยิงกันตรงนี้แหละ ตายไป นั่นนั่นนั่นวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไป วิ่งไปตายไป
Kill.
พนักงานส่งของ วิ่งตัดหน้าตัดหลัง เอาไปเอามาเอามา มีอะไร มีอะไรด้วยโอ้ไม่มีเหี้ยเลยเลย ว่างเปล่า ไปไปไปที่นี่เลย เอานี่ มา เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม พี ไฟว์ มา เชี่ยเชี่ยเชี่ย ยิงโดนไหมนะมันไกลแล้วนะ รอวิ่งมา ตาย
Triple kill.
ต้องยิงไกลๆ ต้องยิงไกลๆยิงไกลๆใกล้ๆโดนลูกซองเขาตายนะ
Quadra kill.
พันยาก่อนพันยาก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย แม่งเกาะเกิดก็ไม่มี เอาปืนมาปืนยิงไกลมา ไม่มีเย่ นั่นนั่นไงนั่นไง ตายไป วิ่งไป ลอยตูดมา มีจารึกชื่อมีจารึกชื่อ เอามา เอามา เอามาหมวก ก่อสามได้แล้ว เอามาเอามา กระสุนกระสุนต้องใช้ หมวกหมวกได้แล้ว หมวกได้แล้วหมวกได้แล้ว เอามาเอามา กระสุนกระสุนต้องใช้ เงินเงินเงิน ไม่ ใครใครใครอือหือ อืม จะลอยตูดกูใช่ไหม เอามาเอามาก่อน เอามาก่อน พนักงานส่งของ ตีปืนไว้ก่อน ขอนิ่งๆขอนิ่งๆเอา airdrop airdrop เอามา จะได้ซื้อเต่าหัวเสือ เอามา เอามา ซื้อต่อหัวเสือ ไปละทำงานละ ลดแค่สิบ แต่เวลา เวลาไอ้เนี่ยเวลานับถอยหลังนาทีหนึ่ง กว่าจะคูลดาว มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย จุดแดงมากูอันนี้อย่างเดียว จุดแดงขึ้นกูใส่อย่างเดียวเอา ดูไหน นู่นนู่นนู่นนั่นนั่นนั่น วิ่งมาแล้ว ตายไป
Rampage.
มาส่งของก็ มาส่งดีๆดิอย่ามาหลอย นี่ไง สองสี่เก้า เอ็กซ์ ด้วย กระสุนไม่มีหมดอะ ไปไปไป ไปกลางวงนู่น เอาตายไป
Killing spree.
เอามา เอามา มาจากไหนคุณ เงยหน้าด้วย ก้มหน้าดิ ไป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  อัปเดต อัปเดตปืนก่อน อัปเดตปืน เอา เอามา จะได้ยิงไกลขึ้น ตีปืน ขนาดเป็น X แล้วก็ยังต้องตีอ่ะ เพราะว่า เอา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 ใครใคร ใคร โอ้โห โอ้โห มาเป็นสาย มาเป็นสาย เข้าใกล้ไม่ได้ กลัวส้นตีนเขา ไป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  ไหนดูซิมีอะไร ออกมาจาก ไหน ออกมา ออกมา ยา เอส เค เอส ไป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  เอาใครโดดอยู่นู่น ใครโดดอยู่นู่น ใครโดดเป็นจิงโจ้อยู่นู่นนะ โดดอยู่เป็นจิงโจ้อยู่ เปลี่ยนปืน ตายไป ตายไป เรียบร้อย นี่ปืนนิ่งไง อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย มา มา นู่นนู่นนู่น โดกันอยู่ โดกันอยู่สอง มา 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 มานี่ มายิงสวยๆหน่อย เอาอยู่ไหนแล้ว ตายหรือยังอ่ะ นู่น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  โดกันอยู่นู่น เรียบร้อย เป็นผีเฝ้า เฝ้าประตูไป กูจะยิงไอตัวข้างหลังนู่น นู่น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  นู่นนู่นโดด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  โดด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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดดอยู่นู่น โดดอยู่นู่น ไม่รู้ตายยัง หรือเก้าตัว มา ดักอยู่นี่แหละ ป้อมกูอยู่นี่แหละ มา อืม อยู่ไหน อยู่ไหน ไหม มาไหม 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 ไม่มา ไม่มาไม่อะไร กูเข้าป้อม ดีนะ กูไม่มีกับระเบิด มีกับระเบิดแม่งกูวางอ้อมแล้ว วางอ้อมให้มันเตือน ใครเข้าซ้ายเข้าขวาไหม เอา แม่ง ไปแล้ว ต่อหัวเสือกู คูดาว เท่าไหร่นั่น ร้อยวีโอ้โหคูดาวเป็นชาติ ทำ damage แค่สิบแม่ง cooldown เป็นชาติ เอาเอา มา เหลือห้าตัว ห้าตัว โดดมาแล้วโดดมาแล้ว เขาเห็นกูแล้วมา กูรออยู่นี่แหละมา มามามา มาเร็วเร็ว กูรออยู่นี่แหละมา มาเร็ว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  เหลือสามตัว อ้าวนี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง เข้ามาไหมมึงเข้ามาไหม เข้ามาไหมเนี่ยเข้ามาไหม กูรออยู่ ไง เข้ามา เข้ามา โดนรออยู่บนหัวแล้วเนี่ย เข้ามา เข้ามาโอ้ปล่อยโดนอีก ปล่อยโดนซ้อนโดนอีกมึงจะปล่อยทำไมเยอะแยะ เข้ามาดิกูรออยู่เนี่ยกูไม่ไปหรอก กูอยู่ในวงแล้วกูไม่ นู่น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  เอา airdrop อยู่นู่น เข้ามาโอ้ย ไปเอากล่องไปเอากล่อง ไปเอากล่อง เข้ามาเข้ามาเลย กูให้อภัยแล้วเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามา เอาไปอะ ไปไป โดน หนีใกล้ๆกูด้วย ยิงมั่วด้วยมึง เอา สามสาม เอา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 เขาเขาโดกันอยู่ฝั่ง เขาโดกันฝั่งนี้ใช่ไหม เชี่ยเชี่ยเชี่ย ใคร ใครปล่อยโดนมา อยู่เอ้ยขบวนเนี่ยปล่อยโดนมา กูไม่ออกไป เอาไปแล้ววิ่งไปแล้ว เสียงเสียงเสียงฝีเท้า เอาโดกันอยู่นะ เอาเอาโดกันอยู่เอาหลุดหนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งละ กระบองวิ่งแล้ว ควงกระบองวิ่งไปแล้ว ควงกระบองวิ่งไปไหนเนาะ ควงกระบองวิ่งไปไหนเนาะ ควงกระบองวิ่งไปไหน แม่ง ยันถึกร้อยดิ ถึกร้อยดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเว่งโอ้ ตายตายตายวง โอ้ยเชี่ยนั่น โดนเขาอีกแล้วโดนเขาอีกแล้ว ไม่เห็นเขาด้วยดิ ทีนี้เนี่ยไม่เห็นเขาด้วยแม่งโล่งด้วย เขายึดที่มั่นไปแล้ว เขายึดที่มั่นไปแล้ว เชี่ยเขายึดที่มั่นซื้อที่มั่นเดียวไปด้วยโล่ง โล่งโล่งเชียวเชี่ย ไอ้เหี้ยกรอกอด้วยไอ้สัตว์ตายห่าตายห่าตายห่าโอ้ย